ฉะนั้นท่านยุทธพงศ์กระชับนิดหนึ่งนะครับ ก็ เชิญอภิปรายต่อครับ
ครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมกำลังจะสรุปแล้วท่านประธานนะเพราะว่าผมเหลือเวลาอยู่น้อยแล้วนะครับ คือขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 56 นะครับท่านประธาน มาตรา 56 เขาบอกว่าการจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคเนี่ย ตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองเนี่ย รัฐต้อง ดูแลไม่ให้มีการเรียกเก็บค่าบริการ จนเป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควร ท่านประธานครับค่าโดยสารรถไฟฟ้า104 บาทเนี่ยมันเกินสมควรไหมท่านประธาน การนำสาธารณูปโภคของรัฐเนี่ย ไปให้เอกชนดำเนินการทางธุรกิจไม่ว่าด้วยประการใดรัฐต้องได้รับประโยชน์ตอบแทนอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงการลงทุนของรัฐ ประโยชน์ที่รัฐและเอกชน จะได้รับและค่าบริการที่จะเรียกเก็บจากประชาชนประกอบกัน ท่านประธานเห็นไหมครับว่านี่แหละครับท่านประธานฮะ ที่บอกว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญต่อไปครับมาตรา 164 ท่านประธานฟังไว้นะครับเพราะว่าบิ๊กตู่ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งครับ มาตรา 164 ครับ ในการบริหารราชการแผ่นดินคณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมาย และนโยบายที่แถลงไว้ต่อสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วย วงเล็บหนึ่งครับปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละเปิดเผย และมีความรอบคอบและระมัดระวัง ในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศและประชาชนส่วนรวมถ้าไปออกม.44 อย่างเงี้ย เปิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและประชาชนส่วนรวมไหม วงเล็บ2ครับรักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ท่านได้รักษาไหม เขาบอกว่ามติครม.บอกให้ไปกู้เงินมาจ่ายเขา แล้วท่านนายกเนี่ยทำอะไรอยู่ลืมไปแล้วเหรอครับ ผ่านท่านประธานไปบอกนายกนะนั่งอยู่เนี่ย3ครับให้ยึดถือและปฏิบัติในวงเล็บ3เนี่ยยึดถือและปฏิบัติ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้ทำหรือยัง ต่อไปครับคำนูญมาตรา185อีกครับ บอกว่า ในวงเล็บ2เนี่ย ไม่รับหรือแทรกแซงหรือก้าวก่ายการเข้ารับสัมปทานของรัฐหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ หรือเข้าไปเป็นคู่สัญญากับรัฐหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือ รัฐวิสาหกิจอัน มีลักษณะในการผูกขาดตัดตอนนี่ท่านเข้าไปก้าวก่ายเขาไหมท่านประธานไปออกม.44 เนี่ย ให้เกิดการผูกขาดตัดตอน แล้วท่านประธานครับ สไลด์นะ19ครับมาตรา279บอกว่าประกาศคำสั่ง และการกระทำของคณะคสช.หรือของหัวหน้าคสช.เนี่ย ที่ใช้บังคับอยู่ ในวันก่อน ประกาศใช้รัฐธรรมนูญหรือที่จะออกบังคับใช้ต่อไปตามมาตรา265วรรค2ไม่ว่าเป็นประกาศคำสั่งหรือการกระทำที่มีผลใช้บังคับในทางรัฐธรรมนูญทางนิติบัญญัติทางบริหารหรือทางตุลาการให้ประกาศคำสั่งการกระทำ ตลอดจนการปฏิบัติตามคำสั่ง ตามประกาศคำสั่งหรือการกระทำนั้น เป็น ประกาศคำสั่งการกระทำหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และกฎหมายนะครับ ไอ้คำสั่งม.44 ท่านที่ 3/2562 เนี่ยมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญมันชอบด้วยกฎหมายไหมที่ท่านไปเอื้อประโยชน์ท่านไปผูกขาดตัดตอนเนี่ย ฝากท่านประธานไปถึงบิ๊กตู่ด้วยนั่งอยู่เนี่ย ฟังซะ และมีผลบังคับใช้ โดยรัฐธรรมนูญนี้ต่อไป ในการกระทำเป็นพระราชบัญญัติเว้นแต่ประกาศหรือคำสั่ง ที่เป็นลักษณะในการใช้อำนาจทางบริหารการยกเลิกหรือแก้ไขกระทำโดยคำสั่งนายกรัฐมนตรีหรือมติคณะรัฐมนตรีแล้วแต่กรณี นี่ไงครับ ที่หลังอภิปรายเสร็จเนี่ยผมต้องเรียนท่านประธานว่า นายกเนี่ยถ้าท่านยังไม่เลิกเรื่องนี้นะ รวมทั้งท่านมท.1ด้วยท่านยังเข้าครม.ต่อไปเนี่ย เตรียมตัวครับไปศาลรัฐธรรมนูญครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตสรุปแล้วครับท่านประธานฮะ เพื่อให้คนได้เข้าใจท่านประธานขอรูปเลยครับ ว่าเรื่องนี้ครับท่านประธาน ผมเปรียบเทียบครับท่านประธานฮะ ว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยท่านประธาน
ประธานครับ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ มันเหมือนสาวสวยครับเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าที่
ยุทธพงศ์ มีท่าน ยุทธพงศ์มีท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านยุทธพงศ์ครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับขอเวลานิดหนึ่ง เชิญท่าน สายันครับเชิญประท้วง
แกประท้วงผมบ้านแกมีรถไฟฟ้าเหรอท่านประธานสายันยุติธรรมเนี่ยมาจากครับ
ผิด ท่านยุทธพงศ์ต้อง ท่านยุทธพงศ์ต้อง
สายนี้ครับ
เดี๋ยวนะครับท่านยุทธพงศ์ต้อง
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
แกมีรถไฟฟ้าหรือมาประท้วงอยากได้รถไฟฟ้าหรือไง
ท่านยุทธพงศ์ต้องรักษามารยาทด้วยนะครับ นี่สภาทรงเกียรติถ่ายทอดออกไปทั่วประเทศนะครับ เรา รักษาคุมอารมณ์กันให้อยู่ ท่านสายันประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสายันยุติธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ผมขอประท้วงตามข้อ 69 ครับ สมาชิกท่านนี้ พูดจาวกวนซ้ำซากและนำวัตถุที่ไม่มีใครรับรอง มาพูดในสภา แล้วก็ทำตัวเป็นศาล ตัดสินคดีเรียบร้อยแล้วนายกจะต้องไปศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ซึ่งมันไม่ถูกต้องในสภาบางทีคนก็อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่เข้าใจครับ และผมกลัวว่าเขาจะวนเวียนเหมือนกับอภิปรายครั้งที่แล้วที่พูดถึงที่ดินนายกแล้วก็พูดชั่วโมงกว่าที่อยู่ในศาลครับขอบคุณครับ
ขอ ครับ ผมวินิจฉัยนะครับ ว่า ท่านยุทธพงศ์ยังไม่ ผิดข้อบังคับข้อ69นะครับ ยังอยู่ในประเด็น แต่ว่าก็เรียนท่านยุทธพงศ์ว่าวนเวียนซ้ำซากอยู่บ้างแต่ว่าพอเห็นท่านจะสรุปแล้ว นะครับผมก็เลยให้โอกาสท่านฉะนั้นท่านยุทธพงศ์เร่งสรุปเลยนะครับแล้วก็พยายามอย่าไป พูดพาดพิงก้าวก่ายหรือว่าแสดงกิริยามารยาทที่มัน ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับขอด้วยครับ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับเชิญครับ
ค่ะ
ท่านประธานครับวันนี้ผมมาไล่นายกนะฮะผมมาไล่มท.1นะแต่ผมให้ผมไปกราบเรียนท่านนายกอยู่ได้ไงฮะผมมาไล่นะวันนี้
ครับท่าน ยุทธ เข้าใจครับท่านยุทธพงศ์ครับเมื่อมีท่านสมาชิกประท้วงก็เป็นสิทธิที่สมาชิกประท้วงได้ผมต้องให้สิทธิ์ท่านสมาชิกครับเชิญิครับ
ท่านคะด ฉันกรณิศงามสุคนธ์รัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะในข้อ 69 แล้วก็ข้อ 178 ด้วยนะคะเนื่องจากผู้กำลังอภิปรายขณะนี้ได้นำนะคะเอกสารที่ขึ้นจอเนี่ยนะคะพาดพิงถึงบุคคลที่3นะคะซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายได้มีทั้งภาพถ่ายแล้วก็รวมไปถึงชื่อนะคะที่พาดพิงนะคะแล้วก็จะทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเสียหายแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ที่จะสามารถมาตอบหรือว่ามาประท้วงหรือว่ามาตอบได้นะคะต้องขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะว่าเอกสารเหล่านี้ถูกต้องหรือไม่แล้วก็ส่งผลเสียให้กับผู้ที่ถูกพาดพิงด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมวินิจฉัยนะครับว่าการนำเอกสารเข้ามา เสนอในสภานั้นไม่ต้องขออนุญาตประธานแต่ประธานก็ต้องควบคุมให้ไม่ผิดข้อบังคับ บังเอิญมันไม่ขึ้นจอตรงที่ผมมองอยู่นะครับมันขึ้นแต่จอข้างบน ผม ขอวินิจฉัยว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยเหมาะสมท่านยุทธพงศ์ขอให้ หยุดฉายนะครับเพราะมีภาพบุคคลข้างนอก
เรียนท่านประธานนะผมขออนุญาตครับกราบเรียนท่านประธานครับกับผมนายยุทธพงศ์จัดเสียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ ผมเนี่ยท่านประธานใจบริสุทธิ์จริงๆท่านประธานมาต่อสู้เที่ยวนี้เนี่ยบ้านผมที่สารคามอย่าว่าแต่รถไฟฟ้าเลยท่านประธานรถไฟยังไม่มีเลยท่านประธาน
ผม